สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะสิ่งนี้กันนะคะทุกคน Winter heptagon นะคะ อัลบั้มของ GOT7 นะคะ แล้วก็เรามีการ์ดที่ได้จากเว็บก็คือนี่นะคะพี่มอสกับพี่แจ็คน่ารักมาก โอเค ก็คือแบบขอโชว์อีกรอบ น่ารักจริง เวอร์นี้น่ารักสุดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ เป็นเวอร์ชันนี้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ไปแกะก่อนนะคะ นี่นะคะ สองเวอร์ เย้ น่ารักมาก คือแบบดีมากให้ดู detail คือแบบ เหมือนเป็นลายดาวสักอย่าง คือดีมากนะคะ ดาวหรือแผนที่ไม่แน่ใจ สีขาวก็เหมือนกันให้ดู detail ชื่อ ดีมาก เราจะแกะเวอร์นี้ก่อนแล้วกันนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้ใครบ้างทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็น อุ๊ย การ์ดออกมาแล้ว แป๊บนึงนะ เจ๊ทุกคน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นการ์ดกัน ขอดูรูปใน photobook ก่อน ว้าว ดีมาก อ๋อ ก็คือเหมือนจะมี เนื้อเพลง ใช่ ว้าว หล่อโคตร ดูดิ โคตรหล่อ โอเค แล้วก็จะมีเป็นโปสการ์ดอันนี้นะคะ 7 คนหล่อมาก แล้วก็ว้าว มีอันนี้ เป็น การ์ดขอบคุณนะคะ ชื่อก็จะเป็น 7 คนแบบนี้เลย แล้วก็มีข้างหลังนะคะ เป็นข้อความที่ทุกคนเขียนขึ้นมานะคะ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์ นี่นะคะ แล้วก็นี่ทุกคน อุ๊ย แล้วก็มี โอเค แผ่นซีดีนะคะ แบบนี้สีดำ แล้วก็อันนี้ หนูได้มาต้น เฮ้ย เมนรักหนูมาก เอาดี อ่ะ มาที่การนะคะ ที่เราจะต้องลุ้นกัน แอบเห็นลายเซ็นก็คือเมนมานะทุกคน ทุกคนการ์ดเมน แล้วก็เป็นพี่แจบอมนะคะผม ต่อไปนะคะ เป็นเวอร์ชั่นนี้นะคะ เวอร์ชั่นนี้ก็อยากได้เมนเหมือนกันนะ โอเค มาที่ ชุบชุบ photobook นะคะ โอ้โอ้โอ้ยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นนะคะทุกคน โอ้ย พี่มาร์คหล่อมากให้ตายเถอะ หล่อมาก ไหนขอดูรูปรวมหน่อยสิ ก็คือเป็นรูปที่เห็นในโปสเตอร์ คัมแบ็ก โอเค แล้วก็มีโปสเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเดิมก็คือเป็นข้อความของ member แล้วก็เป็นรูป member แบบนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ก็จะเป็นคนละเวอร์กันนะ ให้ดูซีดีก่อน ชื่อมีซีดีนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ มาลุ้นกันดีกว่าว่า ได้ใครเอ่ย ได้พี่แบมนะคะ ชื่อมีพี่แบม เหมือนรอบนี้มีเมนมาอีกแล้วทุกคน ทุกคนบ้านนี้ เมนูรักมาก แล้วก็เป็นพี่แบมนะคะ อุ้ย เมนรักหนูมาก หนูดีใจมาก โอเค วันนี้ complete แล้วค่ะทุกคน เมนรักมาก ก็ประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญ เวอร์นี้มันน่ารักจริง แล้วก็ได้เนี่ยน่ารักมากนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อนะคะ ไปซื้อกันได้นะคะ เพลงเพราะทุกเพลงเลย แล้วก็อัลบั้มก็สวยงามมากทุกคน สวยจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ